คำเตือนครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับเด็กๆไม่ควรรับชมและไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเดิมนะกับเกม Roma ครับผมอ่ะ Roma วันนี้ครับผมก็จะมาทดลองสูตรนะผมจากท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสูตรนี้จะใช้ได้หรือเปล่าครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเขาบอกว่า อ่าสิบ จุดห้าหกครั้งครับผมแล้วก็สิบห้าเนี่ยไปสี่ครั้งแล้วก็สามสิบสี่ครั้งแล้วก็สี่สิบห้า สองครั้ง แล้วก็อ auto นะผม bet สิบห้าสลับกับสี่สิบห้านะครับผม อย่างละห้าครั้งเนาะ auto ห้าครั้งครับผมก็คือสิบห้า ห้าครั้งแล้วก็ auto สิบห้า สี่สิบห้า ห้าครั้งนะครับผมแต่ครับค่อยๆกดครับ อ่าค่อยฟังเลยนะฟังดีๆนะท่านผู้ชมนะค่อยๆกดอ่าทุนสองร้อย แตกต้องมีแจกลองดูครับอ่าแต่ผมยังไม่แจกนะขอเล่นให้มันได้ก่อนครับผมอ่า มาถ้าแตกจริงขอแตกสักพันหนึ่งสองพันเลยมาถ้าแตกพันสองพันนี่แจกแน่นอนมา โอเคนะมาครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะไปครั้งที่หนึ่งค่อยๆกดไป ครั้งที่หนึ่งยังไงจัดมาครับผมอ่าสามแถวเบาๆนะมา ปั๊บเอาสองคอมโบจ้ะจัดมาไอ้น้องสิบเจ็ด โอเคครับผม โอ้โหแจกันไปไหนวะเนี่ยแถวสาม ไม่มาครับโอเคครับไปต่ออีกครั้งที่สองเลยนะมา ครั้งที่สองจัดไปครับ มาไอ้น้องโอ้ยห่างกันเกิน ดูครับแจกันขยับขึ้นมา สลับกับสลับกับเนี่ยกับสลับกับโล่นี่คือแบบสองคอมโบเข้าสามแน่นอนอะ โอเคครั้งที่สามมายังไงครั้งที่สามโอ้ยโบนัสห่างไกลโล่เกือบห้าแถวครับถ้าตรงนี้เป็นโล่นะ ห้าแถวแน่นอนห้าแถวกับสี่แถวอะ อ้าวครับครั้งที่สี่ครับ ค่อยๆกดครับแบบ ครั้งที่ห้าไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนี้นะ คือค่อยๆกดแบบว่าดูเลขไปดูอะไรไปนะโอเคครับต่อไปครั้งสุดท้ายครับผมครั้งที่หกนะของอ่า สิบจุดห้า เนาะ เอาไปครับห้าแถวรับปลาครับห้าแถวครับผมช็อตนี้ยี่สิบเอ็ดนะ จะทดลองครบสูตรไปเนี่ย เอาต่อไปสิบห้าครับผมสี่ครั้งครับ ไปครั้งที่หนึ่ง ตามมาด้วยครั้งที่สอง อ่าจัดมาสี่แถวครับ ครั้งที่สองผ่านไปครับผมต่อไปครั้งที่สามเลยนะ ตอนนี้เลขอยู่หลักพันก็ถือว่าดีนะ โอ้โหได้แจ็คพอตตรงนี้แตกนะ ครั้งที่สามครับ อืมเงียบครั้งที่สี่ โอเคครับสามไอสี่แถวมาครับผมครั้งที่สี่เรา ได้สี่แถวโอ้โหแต่ขวานน่าจะเข้านะ โอเคครับต่อไปสามสิบสี่ครั้งครับผมไปครั้งที่หนึ่งมันจะถึงสี่สิบห้าไหม เล่นไปเล่นมามีสิทธิ์ที่จะไม่ถึงแล้วนะเนี่ย ครั้งที่หนึ่งผ่านไปครับมาหนึ่งคอมโบเบาๆนะ ยัดไปครั้งที่สองครับผม สองโอ้โหโลอีกแล้วเกือบห้าแถว สามมา อือถ้าขวานเข้านะดูครับช่องแรกคือถ้าแบบ ถ้าตรงโบนัสเป็นขวานนะ ครั้งที่สี่ครับ ยังไงโอ้โหสี่สิบห้าไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ สี่สิบห้าเล่นไม่ได้ครับ ไม่ได้แจกแล้ว จบแล้วไม่ไปต่อไม่ได้เลยอะ โอเคครับผมถือว่าเกมนี้เราไม่ผ่านนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ไม่รอดครับผมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาโอกาสหน้ามาทดลองใหม่ละกันนะผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันครับสวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยหาทดลองใหม่นะ
Models popping bottles.